มื้อนี้ว่าสิแพ็คสังฆทานพี่น้องอืมแพ็คสังฆทานเฮ็ดบุญหา หาย่าครบรอบย่าจากไปสองปีวันที่สิบห้ามีนาเนี่ยนะพี่น้องเออก็เลยสิแพ็คไว้ก่อนเนาะพี่น้องเออหาปู่หาย่าล่ะพี่น้องเออเพราะว่าเพิ่นเสียทั้งสองคนเนาะอืมพ่อของพ่อของพ่อบ้านพ่อแม่ของพ่อบ้านนี่แหละพี่น้องเออเพิ่นเสียเพิ่นเสียหมดแล้วพี่น้องเออมาท่านนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดสังฆทานเออเฮ็ดสังฆทานสิถวายมื้อมื้อพระเพิ่นสิมาบิณฑบาตเนาะพี่น้องแล้วก็สิเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำเฮ็ดแนวอยู่แนวกินตักบาตรพร้อมแล้วพี่น้องเออลักษณะแพ็คยายจิ๋วสิแพ็คแบบนี้เด้อเออให้จิ๋วสิมีเทียนอันนี้ก็แล้วแต่เฮาสิสิอยากใส่หยังลงไปเนาะงบของยายจิ๋วก็คือร้อยหนึ่งพี่น้องเออยายจิ๋วเคยเคยไปซื้อแบบถังแล้วพี่น้องเออมันยายจิ๋วว่าวัตถุดิบบ่ค่อยมีคุณภาพปานใดเนาะเพิ่นถ้าเฮาถวายพระภิกษุสงฆ์แล้วเพิ่นสิใส่ได้บ่เต็มที่นะพี่น้องเนาะอ่ะบัดนี้พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นยามมื้อแลงวันที่สิบสี่เนาะข้อยก็มัดดอกไม้เออมัดเป็นกำเนาะพี่น้องไว้แต่ตักบาตรมื้ออื่นเออเตรียมตัวเนาะเพราะว่ามื้ออื่นวันที่สิบห้ายามมื้อเช้าก็สิได้ใส่บาตรพระแล้วก็ถวายสังฆทานเนาะอ่ะส่วนในครัวข้อยก็ต้มไข่ไว้เออถ้ามื้ออื่นเช้าย่านเฮ็ดบ่ทันพี่น้องเออต้มไข่ไว้ถ้าเฮ็ดพะโล้เนาะเออมื้ออื่นว่าสิเฮ็ดพะโล้ตักบาตรพี่น้อง บ่ได้ไม่คือก่อน
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง
จังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อ่ะบัดนี้หลังจากตักบาตรหายาแล้วเนาะพี่น้อง เออเฮาก็มาจุดธูปจุดเทียนแม่กวักบัดนี้พี่น้องขอโชคขอลาภจากปู่จากย่าเนาะ เออปีไก่เราเคยให้ อ่าถือเนาะพี่น้อง ถือทั้งบนทั้งล่างเนาะปีนี้ก็สิลองมาเสี่ยงทายธูปเบิ่ง เออว่าเราสิให้โชคอีกบ่ อืม อ่าบัดนี้พี่น้องก็สิมาเสี่ยงทายธูปเนาะเออข่อยสิเสี่ยงเองเนาะ อ่าเพราะว่าที่แรกว่าสิให้พ่อบ้านเราเสี่ยงมีธูปอยู่หาห่อเออเราไปธุระแล้วล่ะ เออ เดี๋ยวยายจิ๋วเสี่ยงเองพี่น้อง สาธุเอาเสี่ยงทายธูปขอโชคลาภจากย่าเด้อจากย่าจากปู่ เออเอา ยายจิ๋วมักห่อนี่ล่ะพี่น้อง ไปจุดธูปบูชาบัดนี้พี่น้องธูปหอมพี่น้อง อ่ะจุดธูปเก้าดอกจ้ะ ขึ้นหิ้งเลยบัดนี้ เอามันมันใส่บุญเด้อย่าเด้อบาดนี้ เออ เอา อ่ะมาเด้อพี่น้องบัดนี้เบิ่งเลขนำกันเนาะ อ่าเพิ่นให้ตัวใด เอาพี่น้องเบิ่งชัดบ่ ดูชัดไหม อ่าตัวสุดท้ายอีหยังน้อนี่เนาะ ชัดบ่พี่น้อง จ้ะเพื่อ ถูกหวยรวยเบอร์เนาะพี่น้อง มื้ออื่นมื้ออื่นนี่ละโชคหมานพี่น้อง เอาพี่น้องที่แน่ๆ ห้าศูนย์แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่บ่รู้เด้อพี่น้อง เออเอาเบิ่งซอยกันพี่น้องตัวสุดท้ายนี่หัวอยู่ข้างบน ไม่ชัดเจน ห้าศูนย์นี่คือบ้านเลขที่ย่าข่อยพี่น้อง ห้าศูนย์เอาบ้านนี้แสดงว่า เพิ่นอยากให้ เพิ่นอยากให้ข่อยเนี่ยเสี่ยงโชคห้าศูนย์เนาะพี่น้องอาสิถือเอาตัวนี้ละเป็นเกณฑ์เนาะพี่น้อง เอาจังไดกะโชคหมานนำกันเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปจน จบเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ได้กะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามรับชมเนาะ อ่ะสวัสดีค่ะโชคหมานเด้อมื้ออื่นผู้ใดก็ได้